กลุ่มบริษัทยูนิลิเวอร์ในประเทศไทย ฉลองการดำเนินธุรกิจครบ 80 ปี ด้วยการจัดกิจกรรมจุดประกายการให้เพื่อสังคมครั้งยิ่งใหญ่กับโครงการบ้านอยู่สุข 80 ปี Unilever The Movement เริ่มต้นที่บ้านทำให้เมืองไทย ด้วยการมอบบ้านอยู่สุข 80 หลังให้กับคนดีวิถียั่งยืนต้นแบบที่ยากไร้ค่ะ โดยทางผู้บริหารมิสเตอร์บาวเคอร์ราวเวอร์สประธานกลุ่มบริษัทยูนิลิเวอร์ในประเทศไทย และนางสุภัตราเป้าเปี่ยมทรัพย์ รองประธานกรรมการบริหารธุรกิจอาหารและไอศครีมบริษัทยูนิลิเวอร์ไทยเทรดดิ้งจำกัด ได้ขึ้นกล่าวถึงวิสัยทัศน์และรายละเอียดของโครงการ
บริษัทเราอยู่ในยูนิลิเวอร์ได้นะคะ หัวใจของเราคือวิถีดำรงชีวิตที่ยั่งยืนนะคะ ผ่าน 3 การให้ คือให้ชีวิตดี
ค่ะ
ให้สิ่งแวดล้อมดี แล้วก็ให้เป็นอยู่ดีนะคะ
ค่ะ อืม
สำหรับโครงการนี้ได้รับความร่วมมือจากกระทรวงมหาดไทย สภากาชาดไทย สำนักคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค และบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชน หรือ SCG ในการคัดเลือกคนดีต้นแบบ และควบคุมการออกแบบและก่อสร้างอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ทางบริษัทยังมีโครงการริเริ่มจุดประกายพลังขับเคลื่อนกิจกรรมจิตอาสาครั้งยิ่งใหญ่ ชวนคนไทยร่วมกันให้ แบบไม่ต้องรอวิกฤตด้วยกิจกรรม 1 ล้านการให้ทำเพื่อเมืองไทย ผ่าน 8 แนวทางการให้ที่เริ่มต้นเองได้ที่บ้าน ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 16 ธันวาคม 2555 ค่ะ และในงานนี้จะมีคนดังที่จะมาร่วมเป็นเหล่าจิตอาสามากมาย อาทิไอซ์ ศรัณยู อนันดา เอเวอริงแฮม แพนเค้ก เขมนิจ ศิลปินวง 25 Hours วูดดี้ มิลินทจินดา และศิลปินอื่นๆ อีกคับคั่งค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจโครงการดีๆ เริ่มต้นที่บ้านทำให้เมืองไทย ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของล้านการให้ได้ที่ www.facebook.com/unileverthai ค่ะ